เรียนแนะนำว่าปกติก็ไม่ได้อ้างถึงสักเท่าไหร่ มีเว็บไซต์ไทยอีนิวที่เขียนรายละเอียดนะคะของเรื่องราวที่ ค่อนข้างสนุกสักหน่อย แต่ถ้าข่าวธรรมดา ถ้าอ่านข่าวธรรมดาเนี่ยก็ เราคุยข่าวธรรมดาก่อนแล้วเราค่อยวิเคราะห์ ไปสู่คดีของคุณสนธิ แต่คดีคุณสนธิในวันนี้เนี่ย มันล่วงเลยมันนานมากนะคะ ดังที่ดิฉันบอกว่าตั้ง16ปี นะฮะ ตั้ง16ปี เพราะฉะนั้น ละครชีวิตของคุณสนธิลิ้มทองกุลนี่จึงไม่ธรรมดา นะถ้าวันหลังเรามีเวลานะฮะวันนี้ก็เอาพอคร่าวๆเพราะว่าฉันเคยต้องใช้เวลาพูดหลายชั่วโมงมากออกสถานีวิทยุ เพื่อที่จะเล่าเรื่องราวของคุณสนธิลิ้มทองกุลโดยที่ส่วนใหญ่มาจากงานเขียนของเขาเอง นะ คือเขาโดนคดีเนี่ยมันเป็นคดีนี้ไม่ใช่คดีหมิ่นไม่ใช่คดีเรื่องเดียวกับดาตอร์ปิโดอะไรไม่ใช่เลยนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นพนักงานอัยการฝ่ายคดีเศรษฐกิจนะและทรัพยากรเป็นโจทก์ฟ้องในความผิดคดีอาญาตามพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 2535 นะระหว่างวันที่ 8 ถึง 31 ตุลาคม 39 นี่อันหนึ่ง แล้วก็ 29 เมษายน 39 ถึง 31 มีนา 2540 อีกอันหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้น นี่เป็นสองเรื่องนี้ก็มีมูลค่าแห่งทรัพย์ 2,000 ประมาณ 2,000 กว่าล้าน นะเรียนให้รายละเอียดนี้แต่เรียนบอกได้เลยว่าคุณสันธิเนี่ยแกเกี่ยวข้องกับธุรกรรมการเงินเป็นหมื่นล้านนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของคุณสนธิที่พูดออกมาตรงนี้ มันแค่สัก 10% เท่านั้นแหละ 10% ของปัญหาจริงที่เกิดขึ้น ระหว่างคุณสนธิกับการเอาเงินของในตลาดหลักทรัพย์และในบริษัทต่างๆหรือธนาคารต่างๆเนี่ย ได้มาใช้ และนี่จึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมคุณสนธิลิ้มทองกุลถึงได้เลี้ยงผู้คนและมีบารมีมากเพราะว่าธุรกรรมการเงินเนี่ยเป็นหมื่นล้านนะ แล้วก็เป็นเงินที่สามารถหมุนเวียนมาได้โดยที่เขามีครู นะฮะ สำคัญไม่ว่าจะเป็น คุณสุธีนพคุณหรือดิฉันไม่อยากจะพูดแต่ว่าเอาเป็นว่าคนในชุดก่อนที่เคยมีคดีนะฮะ ที่ เคยมีคดีคือคนที่ดู smart ทางการเงินแล้วก็ฉลาดในการที่จะนำเงินคนอื่นมาใช้นะฮะ ในกรณีนี้เนี่ยนะคะ17 กระทงนะก็คือพูดง่ายๆว่า รับรองเอกสารอันเป็นเท็จ คือมีบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็คือ Manager Media ที่เกี่ยวกับเรื่องสื่อ และบริษัท IEC ที่เกี่ยวกับการทำเรื่องของขายโทรศัพท์มือถือเนี่ย สองบริษัทเนี่ยมันอยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วเอา เอกสารเท็จความหมายก็คือเอกสารเท็จต่างๆเนี่ย แล้วกรรมการของ Manager Media กรรมการของ IEC เนี่ยไม่รู้เรื่องแล้วตัวละครสำคัญใน IEC ก็น่าขำอีกคนคือประธานเนี่ยก็คือท่านชัยอนันต์สมุทวณิชเป็นประธานกรรมการ IEC แล้วตอนช่วงแรกๆเนี่ย IEC ก็มีคุณทักษิณ ก็ไปร่วมหุ้นด้วยเดี๋ยวยังจำคำพูดคุณทักษิณได้ว่าไม่เป็นไรก็คือมีความขัดแย้งกันช่วงหนึ่ง ตอนนั้นแล้วก็ คุณทักษิณก็ขายคือหุ้นน่ะ30 บาท นะฮะลง30 บาทแล้วก็ขายไป200คุณทักษิณก็บอกว่าได้มีโอกาสคุยกันบอกว่าก็ยังได้กำไรแต่ตอนนี้เมื่อกี้ภาพที่โชว์ให้ดูอ่ะมัน1 สตังค์นะคะแล้วราคาหุ้นวันนี้มัน 0.01 สตังค์ นะฮะ 0.01 บาทนะฮะ นะ 0.01 บาทเพราะฉะนั้นก็ พี่น้อง ลองคิดดูกันแล้วกันนะฮะว่า จาก200 กว่าบาทเนี่ยลงมาเหลือ1 สตังค์เนี่ย มันหมายความว่าไง นะ แล้วโดยพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยนะฮะในการรับรองเอกสารเท็จคือพยายามให้ บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งน่าเชื่อถือและมีกรรมการมีกฎเกณฑ์อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาค้ำประกันเงินกู้ของบริษัทของคุณสนธิที่ชื่อ M Group M Group เนี่ยเป็นบริษัทใหญ่ที่เขาเรียกว่า Holding ก็คือเป็นบริษัทแม่ เป็นบริษัทแม่ เหมือนเมื่อก่อนที่เวลาเขาเล่นงานของคุณทักษิณ คือชินก็เป็นเหมือนบริษัทใหญ่ Advance ก็ หมายถึงว่าชินก็ถือหุ้นใน Advance อะไรประมาณนี้นะคะเพราะนั้นก็ให้บริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาค้ำประกันเงินกู้ของ M Group คือจริงๆคุณสนธิลิ้มทองกุลมีความทะเยอทะยานมาก จึงทำกิจการที่ใหญ่โตและคนที่มาอยู่กับคุณทักษิณจำนวนมากเกือบทั้งหมดเคยอยู่กับคุณสนธิลิ้มทองกุลมาแล้วทั้งสิ้น ที่เป็นรัฐมนตรีและเป็นที่ปรึกษาดังนั้นต้องขออภัยตั้งแต่คุณพันศักดิ์นะคะ รวมทั้งท่านสมคิด สารพัดนะคะ นะฮะ หลายคนเกือบทั้งหมดเลยนะคะที่ปรึกษาในยุค ของคุณชาติชายชุนหวัน ที่ยกทีมมาอยู่กับคุณทักษิณก็เคยอยู่ภายใต้ร่มธงของคุณสนธิลิ้มทองกุลซึ่ง สามารถใช้เงินหมุนเวียนเอามาเลี้ยงดูผู้คนได้เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นกิจการมันมีหลายกิจการและด้วยความทะเยอทะยานเนี่ย ไปทำหนังสือพิมพ์ในฮ่องกงในอเมริกาหรือจะไปซื้อ ดาวเทียมนะบางที่ในบางประเทศก็เลย ขาดทุนไปเป็นหลายร้อยล้านพูดไม่ออกอยู่ประเทศใกล้ๆประเทศเรา นะอยู่ใกล้ข้างเคียงเนี่ยนะฮะก็เสียหาย เพราะฉะนั้นการที่ทำเอกสารเท็จเนี่ยมาค้ำมันจึงเป็นที่มาของคดีทั้งนี้ครั้งนี้ แต่พี่น้องตั้ง16 ปี 16 ปีนะฮะเพราะว่า ในครั้งที่เวลาคุณทักษิณได้เข้ามา อยู่ตอนนั้นคุณสนธิลิ้มทองกุลถึงได้โกรธมากที่ว่า กรรมการผู้จัดการของธนาคารกรุงไทยถูกปลดแต่ไม่ใช่คุณทักษิณปลด เป็นคุณพ่อของคุณปลื้ม ปลด จากธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นคนปลดนะฮะ เพราะนั้นในกรณีที่กรรมการผู้จัดการธนาคารกรุงไทยซึ่งสนับสนุนคุณสนธิลิ้มทองกุลข่าวนี้ไม่ใช่เป็นข่าวที่ต้องมากล่าวหากันมันเป็นเรื่องที่รู้กันโดยทั่วไปสำหรับคนที่ พอจะเข้าใจปัญหานะฮะ ว่าธนาคารกรุงไทยในยุคนั้นเนี่ยแม้กระทั่งตอนคุณทักษิณขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยได้ช่วย เขาเรียกว่าแฮร์คัตคือตัดขนหนี้ ของคุณสนธิลิ้มทองกุลเป็นจำนวนมาก จากความเสียหายแล้วมีการโอนย้ายหนี้จากธนาคารอื่นมาธนาคารกรุงไทยและมีการ ตัด นะฮะ haircut ตัดขนเนี่ย ตัดขนก็คือทำให้เงินก้อนหนี้นะมันเหลือลดลงลดลงเนี่ยหลายรอบมาก จนจากระดับหมื่นล้านเป็นเหลือระดับพันล้าน และเมื่อกรรมการผู้จัดการถูกเปลี่ยนก็เป็นที่โกรธมาก ปัจจัยที่สำคัญหนึ่งที่ทำให้ คุณสนธิลิ้มทองกุลโกรธมากนะฮะทั้งนั้นที่จริงว่าไปอย่างแฟร์ๆอันนั้นก็ไม่ใช่คุณทักษิณเอาออกนะฮะ เอาออกเป็นธนาคารแห่งประเทศไทยนะฮะเห็นว่า มีพฤติกรรมไม่ชอบมาพากล เพราะฉะนั้นธนาคารกรุงไทยเนี่ย มีความสัมพันธ์กับ M Group ในฐานะผู้ถือหุ้น นะฮะ ตามฟ้องโจทก์ จำเลยทั้ง4ซึ่งเป็นกรรมการบริษัท Manager Media Group จำกัด อันนี้เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นะคะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว นะหมายความว่าในตลาดหุ้นนี้ไม่ปรากฏแล้วได้ร่วมทำสำเนา นะรายงานการประชุมเป็นเท็จ ว่ามีมติให้เป็นผู้ค้ำประกันเงินกู้ให้กับบริษัท The M Group ที่จำเลยที่1เป็นผู้ถือหุ้นกับธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน 6 ครั้ง นี่เฉพาะของ Manager Media IEC นี่ต่างหากเป็นเงิน 1,078 ล้านบาทโดยที่จำเลยที่1และที่3ไม่ได้ขออนุมัติจากมติที่ประชุม นะฮะของกรรมการบริษัทคือผู้ถือหุ้นและกรรมการที่สำคัญเนี่ยเขาออกมาโวยว่าเขาไม่รู้เรื่อง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณสนธิเนี่ยถูกลงโทษนะฮะเพราะว่ามันผิดกับกฎหมายของ บริษัทหลักทรัพย์ที่ ทุกอย่างเอกสารทุกอย่างนี้ต้องแจ้งตลาดหลักทรัพย์ แล้วต้องเป็นมติของกรรมการผู้ถือหุ้น คือมีระเบียบนะมีกติกาของตลาดหลักทรัพย์ที่เข้มงวด ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องจ่ายภาษีไม่จ่ายภาษีนะ ขอให้พี่น้องทางบ้านเนี่ยโปรดสังเกตเถิด คุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยด่าคุณทักษิณเรื่องไม่ จ่ายภาษีในฐานะที่ขายหุ้น ทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเวลาเขาขายไม่ต้องเสียภาษีหรอกค่ะเพราะหุ้นมันมีขึ้นมีลงคุณดูเลยจาก200บาทยังเหลือ1สตังค์เลยหุ้น IEC ที่เมื่อกี้ดิฉันให้ดูคำถามว่าเวลาหุ้นตกเนี่ยใครจ่าย เพราะฉะนั้น การจ่ายเนี่ยการขายในตลาดหลักทรัพย์เขาไม่เสียภาษี ในโลกนี้มันเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นเพราะมันขายแล้วขาดทุนก็ได้ถือหุ้นเอาไว้วันเดียวก็ขาดทุนตอนขาดทุนใครจะมาจ่ายให้เพราะนั้นตอนกำไรก็เป็นเรื่องของเขานะแล้วเทนบอกได้เลยว่าคนเล่นหุ้นเนี่ย 80% ขาดทุนคนได้กำไร 20% เท่านั้น ที่เป็นคนฉลาดรู้ว่าเวลาไหนจะขายและจะซื้อพูดอย่างนี้ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะฮะอันนี้ก็ไปดูของเขามานะฮะไปดูของเขามา แต่ขอให้เข้าใจว่า คุณสนธิเนี่ยประนามคุณทักษิณ ว่าขายหุ้นเนี่ย ไม่เสียภาษี ในขณะที่สนธิลิ้มทองกุลเนี่ย ทำเอกสารเท็จทั้งหมด ทำเอกสารเท็จทั้งหมด ในบริษัทที่เข้าไปถือในตลาดหลักทรัพย์และผิดชัดเจน ในขณะที่คุณทักษิณที่ขายเนี่ยไม่เสียเนี่ยมันไม่ผิด แต่พี่น้องดูนะคนมันพูดให้ผิดเป็นถูก แล้วทำถูกเป็นผิดเนี่ย มันทำได้อย่างไรคือตัวเองในขณะที่ตัวเองทำผิดอย่างฉกาจฉกรรจ์พี่น้องดูนี่มันตั้งแต่ปี 39 ถึง 40 นะ กรณีของคุณทักษิณนะที่เกิดเรื่องเนี่ยมันปีไหน นี่เขาต้มในตลาดหลักทรัพย์มาตั้ง8ปีแล้วกรณีคุณทักษิณนะมันไปตอนหลังแล้วตอนที่คุณทักษิณได้มาเป็นนายกรอบที่2รอบแรกปี 44 รอบที่2ปี 48 แล้วที่เกิดเรื่องขึ้นก็ประมาณปี 48 49 นั่นแหละ ปี 47 48 เพื่อที่จะจัดการกับคุณทักษิณในฐานะที่ไม่ช่วยเขา เขารู้อยู่แก่ใจว่าเขาทำผิดในกฎหมายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมาตั้งนานแล้วความผิดนี้ตั้ง7ปี8ปี แล้วก็ทำมาตลอดก็คือสภาพเศรษฐกิจธุรกิจของเขาเนี่ยนี่ตัวเขาเองก็ล้มละลายมาหลายรอบนี่ฉันไม่ได้พูดเพื่อที่จะ ซ้ำเติมใคร แต่ดิฉันอยากให้ประชาชนมองเห็นความเป็นจริง ว่า เขาทำอย่างนี้แล้วปัญญาชนไทยชนชั้นกลางไทยเนี่ยเชื่อถือคำพูดของคุณสนธิลิ้มทองกุลเพราะอะไรเพราะว่าปัญญาชนไทยคนชั้นกลางไทยเนี่ยไม่มีความเข้าใจในเรื่องธุรกิจและขาดข้อมูล เหล่านี้ดิฉันนี่โชคดีนะลาออกจากมหาลัยมาก่อน แล้วมา มีส่วนทำธุรกิจ ท่านผู้ชมคงจะงงนะว่าดิฉันเนี่ยรู้จักกับบริษัท IIC รู้จักคุณทักษิณตั้งแต่ ปี 3132 3132 ลองคิดดูกันแล้วกัน นะฮะ เพราะฉะนั้น พอจะมีความรู้อยู่บ้าง เกี่ยวกับ เรื่องของธุรกิจและอ่านข้อมูล อ่านหนังสือพิมพ์ทางธุรกิจมาตลอด ควบคู่กันไป เพราะฉะนั้นพูดตรงๆว่าเขาต้มดิฉันไม่ได้ แต่เขาต้มปัญญาชนและชนชั้นกลางไทย ถามว่าขณะวันนี้เนี่ยหนังสือพิมพ์และสื่อไทยเนี่ยตั้งคำถามไหมกับประเด็นนี้ ว่าสิ่งที่คุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยนี่เพียงแต่แค่รายงานข่าวแล้วว่าได้ประกันตัว10 ล้านดิฉันอยากรู้ว่ามีคอลัมนิสต์ไหนเนี่ย ไปขุดเรื่องของคุณสนธิลิ้มทองกุลมาวิเคราะห์บ้าง อ้าว ทำไมไม่ลองวิเคราะห์ดู ว่าสิ่งที่เขาทำนั้น ก่อนที่เขาจะมากล่าวหาคุณทักษิณเนี่ยตั้งกี่ปี แปลว่าเขารู้อยู่ ว่าเขาเนี่ยทำผิดกฎหมายมาตลอด ในขณะที่เขาก็รู้ว่าที่คุณทักษิณขายแล้วไม่เสียภาษีไม่ผิด เขารู้ว่าเขาทำผิด แล้วเขารู้ว่าคุณทักษิณไม่ผิด ไม่ใช่เขาไม่รู้ และนักธุรกิจโดยทั่วไปเนี่ยก็รู้ว่าคุณทักษิณไม่ผิดแต่กลัวสนธิลิ้มทองกุลและไม่อยากเป็นปฏิปักษ์และกลัวระบอบอำมาตย์จึงไม่มีใครออกมาพูด ไม่มีใครออกมาพูดและปล่อยให้ปัญญาชนไทยชนชั้นกลางไทยเนี่ย ถูกต้มได้ แล้วคราวนี้เป็นยังไง ถูกตัดสินเนี่ยดิฉันว่านะฮะถึงอย่างไรเนี่ย16 ปีก็รอดมาแล้ว เดนก็ไม่ได้คิดว่าคุณ สนธิแกจะติดคุกหรือไม่ได้อยากซ้ำเติมใครแต่ดิฉันว่าสังคมไทยต้องเรียนรู้นะ แล้วปัญญาชนไทยเนี่ยควรจะตาสว่างให้มันมากๆว่ากรณีนี้เนี่ยคุณไปเชื่อคนที่รู้ตัวเองว่าทำผิดกฎหมายแล้วไปกล่าวว่าคนที่เขาทำถูกเนี่ยเป็นผิดเนี่ย แล้วบ้าคลั่งกันทั้งประเทศเนี่ย ยังไม่เก็บรับบทเรียนหรืออย่างไร เห็นไหมคะศาลพิเคราะห์นะฮะ ในนี้ที่ท่านอ่านนะฮะว่า ไม่ได้ขอมติที่ประชุม จำเลยยังร่วมกันยอมให้มีการเปลี่ยนแปลงตัดทอนทำบัญชีไม่ตรงกับความเป็นจริงและจำเลยทั้งสี่ยังไม่ได้นำภาระการค้ำประกันเงินกู้ดังกล่าว ซึ่งถือเป็นรายการที่ทำให้รายได้ของบริษัทอันนี้อันแรกคือ Manager Media นะเปลี่ยนแปลงผิดปกติซึ่งจะต้องแสดงไว้ในงบการเงินและต้องนำส่งตลาดหลักทรัพย์ และสำนักงานกลต.อันนี้เป็นการลวงให้ผู้ถือหุ้นไม่รู้ เพราะว่าหลักทรัพย์มันเปลี่ยนแล้ว นะ คนถือหุ้นเนี่ยเขาต้องรู้เขาต้องมีข้อมูลที่เป็นจริงเขาจะได้รู้ว่าหุ้นนี้เขาควรจะถือไว้ไหมเขาควรจะซื้อหรือควรจะขายไปไหมเป็นการลวงนักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้รับรู้ถึงการค้ำประกันหนี้ คือบริษัทเนี่ยดูว่ามีผลกำไรขาดทุนอย่างหนึ่งแต่ของจริงอย่างหนึ่งปรากฏว่าสมมุติว่า มีทรัพย์สินหรือ กำไรเนี่ยนะมีทรัพย์สินรวมพันล้านแต่ถ้าสมมติว่าไปค้ำประกันหนี้เนี่ย 5,000 ล้านถามว่าถ้านักลงทุนรู้เนี่ยจะมีใครถือหุ้นไหม มันก็จะต้องถูกขายกันระเบิดเถิดเทิงทันทีเจ๊งหมด เพราะนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่เขาหลอกลวงเพราะในความเป็นจริงต้องบอก นะ ตรงนี้นี่ ก็เลย พิพากษา 85 ปี นะฮะ เพราะฉะนั้นในนี้นี่เป็นการพูดถึงในคดีเดียวนะฮะ แล้วคุณสนธิเขาอ้างว่าเขาขำ แต่ดิฉันว่าขำที่ว่า มันเยอะดิฉันจะพูดถึงเรื่องอีกอันหนึ่งก็คือว่า ในนี้เนี่ย อันนี้เป็นอีก คดีหนึ่งนะฮะก็คือกรณี 8-31 ตุลา 39 ร่วมกันลงข้อความเท็จ นะฮะร่วมกันลงข้อความเท็จ แล้วกว่าจะตัดสินได้ลองคิดดูนะฮะ เลื่อนมาตั้งไม่รู้กี่ครั้ง นะฮะเลื่อน ครั้งสุดท้ายวันที่ 19 มกรา ที่จะอ่านเขาก็ไม่เอามาอีกนะฮะ แล้วคุณดูคำพูดของคุณสนธิลิ้มทองกุล ตอนที่เขาขอเลื่อน ปีนี้ 19 มกราเนี่ยนะฮะ ผมเตรียมพร้อมทุกวินาทีที่จะออกมาต่อสู้นี่พูดมาที่บ้านที่พระอาทิตย์ และสู้ครั้งนี้ไม่ใช่ประท้วงที่ถนนจะต้องต่อสู้เพื่อยึดอำนาจรัฐเลย ต้องสู้เพื่อแตกหักเพราะถ้าไม่แตกหักแล้วพระเจ้าอยู่หัวเราไปไม่รอดมันเกี่ยวอะไร ดูดิ อ้างพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยแบบเดียวกันเลยประชาธิปัตย์อะนะ ผมเป็นคนแรกที่บอกว่าทหารเท่านั้นที่จะเป็นเสาค้ำพระเจ้าอยู่หัวนี่พูดด้วยคนหนีคดีนะตอน 19 มกรานี้แต่ทหารไม่สามารถจะค้ำได้อีกไม่นานพวกเราคงต้องออกมาค้ำพระเจ้าอยู่หัว และถ้าออกมาครั้งนี้ต้องชนะอย่างเด็ดขาดไม่มีการตีงูให้กากินกาหมายถึงพรรคประชาธิปัตย์ แล้วก็ไม่มีการให้แมลงสาบตีกินพวกเราอีกเห็นไหม ดูสิฮะ เพราะฉะนั้น ปัญหาของสนธิลิ้มทองกุลเด่นเคยพูดว่า คุณสนธิเนี่ยเหมือนคนที่ตายไปแล้ว เขาตายไปในทาง เศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นการที่จะมีชีวิตอยู่ได้เนี่ยคือเขาต้องสู้ แล้วคำถามว่าเขาต้องสู้เพื่อที่จะยืดอายุ คือคนตายไปแล้วเนี่ยเขาจะไม่กลัวเพราะตายไปแล้วเพราะฉะนั้นการต่อสู้ของคุณสนธิเด่นพูดตั้งหลายปีมาแล้ว เป็นการต่อสู้ลักษณะที่คนตายไปแล้วเพื่อที่จะให้มีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นคนเป็นเนี่ยนะแบบคุณทักษิณเนี่ยแล้วที่จะเป็นต่อไปก็จะนึกไปถึงว่า ไอ้ที่สู้แบบคนตายไปแล้วเนี่ยเขาสู้ยังไง ผิดเป็นถูกก็ได้ขาวเป็นดำ ดีเป็นเลวเลวเป็นดีได้หมดเลย นะฮะ ในนี้ในไทยอีนิวเนี่ยก็พูดถึงซึ่งอันนี้เมื่อกี้เดนพูดไปแล้วว่า M Group บริษัทส่วนตัว นะฮะใช้คำว่าโกตับ สร้างขึ้นมาเป็น holding ของภารกิจ หลายพันล้านบาทความจริงได้นับเป็นหมื่นล้านมีเช่นเอเชียอินคอร์ปอเรชั่นเอเชียไทม์ หลายอันโรงแรมโทรคมนาคมท่านเคยไปเห็นโรงแรมที่ประเทศจีนด้วย นะอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวด้วยซ้ำ นะฮะ ในนี้เนี่ยก็มีเรื่องราวรายละเอียดเรื่องของ IEC ด้วยนะฮะเรื่อง IEC ด้วย แล้วก็มีตัวละครสำคัญอีกคนคือคุณสุรเดชมุขยางกูลซึ่งเป็นคนที่ถูกฟ้อง IEC ในนี้เนี่ยนะฮะมีคนบอกว่าทั้งคุณทักษิณและคุณ สนธิเนี่ยซื้อมาจากกลุ่มปูนซีเมนต์ไทย กลุ่มปูนซีเมนต์ไทยขายทิ้งมาตั้งแต่ปี 30 ประมาณนั้นแล้วยังงงเลยว่าคนทำหนังสือพิมพ์แท้ๆเอาเงินที่ไหนมาซื้อ IEC เป็นบริษัทขายโทรศัพท์มือถือแล้วคุณทักษิณก็กำลังเพิ่งจะได้สัมปทาน 900 นะฮะ แล้ว คุณสนธิ มาถือหุ้นใหญ่ใน IEC คุณทักษิณซื้อหุ้นร่วมอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วขายโนเกีย นะคะในขณะที่ค่าย DTAC ขายโมโตโรล่า นะ เพราะนั้นแตกคอกันนะ นี่ก็เหมือนกันก็พูดถึง IEC เมื่อกี้ที่ท่านพูดถึง Manager Media นะฮะ IEC ก็เข้ามาเป็นผู้ค้ำประกัน The M Group ต่อธนาคารกรุงไทยด้วยเหมือนกัน เป็นจำนวนเงิน 1,198 เพราะฉะนั้นรวม2ส่วนก็ 1,198 กับ 1,078 ล้านบาท เพราะฉะนั้นรวมแล้วก็ 2,000 กว่าล้านบาท นะฮะ 2,000 กว่าล้านบาท ในเอกสารนี้ นะฮะที่ในไทยอีนิวพูดถึงเนี่ย ก็พูดถึงคุณชัยอนันต์สมุทวณิชแต่ที่ฉันบอกได้เลยว่าไม่ใช่เฉพาะคุณชัยอนันต์หรอกนักวิชาการรัฐศาสตร์จำนวนมากขณะนั้นไปเป็นกรรมการของบริษัท IEC นะนักวิชาการรัฐศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ ได้ผลประโยชน์จากธุรกิจของสนธิลิ้มทองกุลเนี่ย มีเป็นจำนวนมากเขาถึงสามารถเลี้ยงบริวารเอาไว้ ได้มากมาย นะได้มากมาย เราก็คงจะ ในเวลาแค่นี้ที่ฉันบอกว่ามันไม่ทันเราก็เอาพูดเฉพาะ สำคัญว่า ต้องเข้าใจว่า มูลค่าหุ้น มูลค่าเงินที่มีปัญหากับคุณสนธิลิ้มทองกุลนั้นไม่ใช่มี 2,000 กว่าล้าน ไม่ใช่มีแค่ปัญหา IEC กับปัญหาของ Manager Media ซึ่งเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ มันยังเกี่ยวข้องกับธนาคาร กรุงไทยและธนาคารอื่นและไฟแนนซ์อื่นอีกเป็นจำนวนมากหลายพันล้านบาท ที่ยังคาราคาซังอยู่จนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้คนชั้นกลางไทยและปัญญาชนไทยนั้นตาสว่าง เข้าใจด้วยว่า ในวงการธุรกิจเหล่านี้เนี่ยมันมีความซับซ้อนซึ่งนักธุรกิจเขาไม่บอกกัน เขาไม่พูดกัน แล้วคนฉลาดฉลาดทั้งหลายที่เป็นหมอ เป็นนักรัฐศาสตร์เป็นนักวิชาการทั้งหลายเนี่ย ท่านอาจจะมีความรู้ มันก็เหมือนไฟฉายส่องที่อยู่ในช่องของใครช่องของมัน แต่ว่า ถ้าท่านถอยออกมา จากช่องของท่านแล้วมาดูภาพรวมทั้งหมดแล้วหันไปดูช่องอื่นบ้าง อาจจะพบว่าไฟฉายของเรานั้น มันไม่สามารถให้ความสว่างเพียงพอที่จะเข้าใจภาพรวมได้ นะคะดิฉันเองเนี่ยเคยอยู่ในฐานะนักวิชาการ เราก็มีไฟฉาย เช่นเกี่ยวกับเรื่องเชื้อโรคเราก็จะมีความรู้ดี ดิฉันถอยออกมา สามารถพอจะเข้าใจเรื่องธุรกิจได้บ้างระดับหนึ่งแต่ว่า นะก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจทุกส่วนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางการเมือง เพราะฉะนั้น จึงฝากพวกเราทุกคนว่านะฮะ ฝากพวกเราทุกคนว่า ยังมีหลายเรื่อง นะคะที่ เรายังไม่รู้แต่เราก็ไม่จำเป็นที่ว่าเราจะต้องรู้ทุกเรื่องภาษิตที่ว่ารู้ลึกในบางเรื่อง และรู้บ้างในทุกเรื่องดิฉันก็คิดว่ายังเป็นเรื่องสำคัญ แต่ในครอบครัวของเรา นะประชาชนที่รักความก้าวหน้า เน้นใช้คำว่ารักความก้าวหน้านะ ไม่ใช่รักความล้าหลัง รักความก้าวหน้าเราก็จะต้องเปิดหูเปิดตารับฟังอยู่ตลอด และ อ่อนน้อมในการที่จะ ได้ข้อมูลใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้น เราอย่าโทษกันเองว่าเราไม่รู้เรื่องนะคะถ้าใครรู้อะไรก็มาบอกกันนะฮะแล้วเราจะได้ช่วยกันก้าวไปข้างหน้าด้วยกัน เรียนรู้ว่าปัญหาสังคมไทยนั้นเรายังต้องจับมือช่วยกันผลักดันให้กงล้อประวัติศาสตร์ก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่ถอยหลังด้วยคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนดังที่เราพูดถึงกันอยู่เมื่อกี้นี้ ขอบพระคุณค่ะหมดเวลา ขอลาไปแล้วก็พบกันสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ท่ามกลาง สิ่งบำเรอ ความหวานปรนเปรอหวานดังน้ำทิพย์รื่นรม กลั่น มา จากความตรอมตรม ความร้าวระบมความคืนขม ของหมู่ชน ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย ดูธรรมชาติขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ ชีวา ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ งามในนภาเพียงใดคุณค่าย่อมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บน ความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นช ม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย
แต่มาดูความจริงสิทหารมีทั้งปืน มีทุกอย่าง มีไม้กระบอง มีเสื้อเกราะ มีลูกประชาชนไปช่วยอะไรอ่ะ
ดื่มกิน หยาดเหงื่อมนุษย์ที่หลั่งไหลรินหยดเลือดแดงช้านที่สาดพื้นดินประดุจฟ้าฟ้าเป็นเจอโสภีประดับเปลวร้อนลามแห่งทะเลทราย
เรามาด้วยสันติจับมือกันได้
ดู ธรรม ไม่ใช่ขัดแย้งประหนึ่งขาวดำ
ค่อยๆพูดจากันได้
ชีวา
ตอนนั้นก็เขายิงแบบบ้าคลั่งเลยไม่เขาบอกว่ากระสุน
ที่สุขแสนหวานและคืนคมใจ
ยางนี่มันไม่ใช่ฮะ ถ้ากระสุนยางนี่มันคงไม่เข้าข้างหัวผมนะครับ
งามในนภาเพียงใดคุณค่าย่อมไร้เนื้อพื้นดินยากเข็น บน ความระกำลำเค็นใครเล่าจะเห็นสุขของคนชื่นชม ข้าขอ เปล่งคำสาบานไปกับสายลมจากพิทักษ์ชีวิตผู้ทุกข์ตรมจากลบล้างการกดขี่ระทมและต่อสู้ล้มอำนาจอธรรม ชีพนี้ จากอุทิศพลีเพื่อกอบกู้ธรรมจากจองล้างทรราชระยำให้โลกร่ำลือในวีรกรรมตราบชั่วฟ้าดินจากสิ้นมาลาย